เรียนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และนักเรียนนักศึกษา ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญนางพาดีขุนนนท์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีค่ะ
เรียนนายธราเชษฐ์สุคน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ดิฉัน พาดีขุนนนท์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ในนามคณะกรรมการดำเนินงานพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง นายธราเชษฐ์สุคนเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ การจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ได้จัดให้มีขึ้นทุกปีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้สำเร็จการศึกษา เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ รวมไปถึงวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง อันเป็นเกียรติประวัติต่อผู้สำเร็จการศึกษาออกสู่สาธารณชน ซึ่งในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนนักศึกษาสำเร็จการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 478 คน ประกอบด้วยนักศึกษาระดับปวส จำนวน 217 คน นักเรียนระดับปวช จำนวน 261 คน
วิชาช่างยนต์ นายธนาสมอดี นายภูมิถนอม วงศ์ นายอารักษ์ ทรัพย์เกษม
นักเรียนนักศึกษาทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายณภัทร นาคสุขดี ขอกล่าวคำปฏิญาณตนต่อที่ประชุม อันมีพระรัตนตรัย ท่านประธาน ผู้มีเกียรติและคณะครูว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพและเป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทย ข้อสอง ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรม และศีลธรรม จะมุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อชาติ ยิ่งกว่าประโยชน์อื่นใด ข้อสาม ข้าพเจ้าจะนำความรู้ ไปประกอบการงานอาชีพ หรือศึกษาต่อชั้นสูง ด้วยสุจริตธรรม และอุตสาหะวิริยะ ข้อสี่ ข้าพเจ้าจะเคารพนับถือครู แห่งวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง และผดุงเกียรติของวิทยาลัยนี้ต่อไป
ข้าพเจ้า มีความยินดี ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี มอบประกาศนียบัตร ให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ในวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดี และขอชื่นชมผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ซึ่งได้ใช้ความภาคเพียรพยายาม ในการใช้ชีวิต ในการร่ำเรียนไม่ว่าจะผู้สำเร็จการศึกษาระดับปวช. ซึ่งใช้เวลา 3 ปี และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปวส. ซึ่งต้องใช้เวลาถึง 5 ปี นั่นหมายความว่าจริงๆการที่ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนในวันนี้ นั่นหมายความว่าเป็นตัวชี้วัดว่าทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้สำเร็จการศึกษาเนี่ยเชื่อว่าทุกคนมีงานทำ 100% นะครับนั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วนะครับการเกิดมาในชีวิตคนหนึ่งคนนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองนะครับอันนี้เราทุกคนเนี่ยได้ความรู้ได้ทักษะวิชาชีพ ไปประกอบสัมมาอาชีพเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่า ทุกคนเนี่ยได้ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ก็ต้องขอชื่นชมคุณครูผู้บริหารทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ก็นับว่าทุกๆคนเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจในลูกศิษย์ลูกหาของเรา ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ซึ่งบุคคลเหล่านี้ ก็จะเป็นกำลังสำคัญของชาติการที่จะทำให้ชาติมีความเข้มแข็งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน นั่นหมายความว่าครูทุกคนบุคลากรทุกคน ก็ได้มีส่วนที่ทำให้ประเทศชาติเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในช่วงนี้ก็ขอ ฝากปรัชญาในการดำรงชีวิตต่อจากนี้ขอให้พวกเราได้ จำปรัชญาของวิไลได้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยคำว่า บริการ คิดเป็น ทำได้ใฝ่คุณธรรมนะครับบริการเด่นนั่นหมายความว่าคือเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น เมื่อเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของขวัญได้รางวัลหรือได้สิ่งของต่างๆเนี่ยกลับมานะครับ คิดเป็นเนี่ยนั่นหมายความว่าคือเราคิดได้แล้วนะครับคิดได้แล้วว่า สิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะครับเพราะนั้นเราเลือกทำในสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการคิดเป็น ทำได้นั่นหมายความว่าเรามีหน้าที่สิ่งใดนะครับได้รับมอบหมายสิ่งใดในการประกอบอาชีพเราก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ใฝ่คุณธรรม นั่นหมายความว่าพวกเรานะครับก็จะยึดมั่นในคุณธรรมเป็นที่ตั้งนะครับก็ขอให้คิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับยึดมั่นต้องมีความศรัทธานะครับว่าทำดีได้ดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับซึ่งมีพระวิษณุกรรมเป็นต้นเนี่ยได้อยู่กับพวกเราและก็จะได้ช่วยเหลือพวกเราตลอดไปก็จะทำให้พวกเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับและก็ประสบความสำเร็จยิ่งๆไปนะ ท่านี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทุกท่านนะครับได้ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆก็ขอให้สมความปรารถนาทุกคนโดยทั่วกันครับสวัสดี